สวัสดีค่ะ ไก่แจ้ใช่ไหมคะ
ฮะ
อ๋อเอาให้ไปคันเหลืองใช่ป่ะ
อาคารเหลืองไหน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเทียบคันเหลืองเลยค่ะ ไปเทียบรถบรรทุกคันเหลือง โอเค เดี๋ยวอันนี้รับของใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
มันมีขนมมาด้วยนะพี่ห้าลัง
อ๋อมีขนมมาด้วยห้าลังนะคะ มี
เทียบคันเหลือง
พี่เรียว
มา
เลยเนาะ
ถือให้หน่อย ขอปากกาหน่อยค่ะ มีปากกาไหมคะ
อ่าโอเคครับลูกเพจทุกคนนะฮะเรากลับมา
แล้วก็มีขนมมาด้วย
ไลฟ์กันอีกครั้งนะครับพอดีว่า ข้าวที่ลูกเพจ
มาพอดี
สนับสนุนกันเข้ามานะครับผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเข้ามาก็มาถึงพอดีนะครับ
ร้อย อันนี้หนูใส่กันอันนี้ใช่ไหมคะ
นี่นะครับ
แล้วก็เป็นลัง
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังข้างหลังยังไม่ได้เปิดนะ
เดี๋ยวพี่ไปเทียบตรงนู้นนะ
เปิดยังวะ
คันเหลือง
เออยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ
นี่มาเอาที่นี่เลย ลงครัว
ที่โรงครัวของลุงอู๊ดนะครับ
มันไปติดน้ำท่วมอยู่โคราชไงตรงไอ้ไอ้นั่นน่ะตรงที่จะมาทางบุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปอันนี้ไว้นิดนึง
เนี่ยแหละครับบรรยากาศที่ โรงครัวเนี่ยเมื่อกี้เราเพิ่งล้างกันเสร็จไปใช่ไหมฮะหลังจากนี้ อ่า ก็ พอจัดการนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วมีการวางแผนทีมกันเสร็จแล้วก็จะ
โอเค ได้ ใช่ใช่มันวางไม่ได้แล้ว
เริ่มทยอยย้ายกันไปพักแล้วนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
มีบางส่วนที่พักกันแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวพี่ให้ให้พี่เอาเคลื่อนไปตรงนู้นแต่ลงนี้ก่อนสิบอันใช่ไหม
บางส่วนก็ยังจะต้องทำงานกันอยู่นะครับต้องมีการเช็คของเช็คอะไรแล้วก็เตรียมวางแผนสำหรับพรุ่งนี้นะครับว่าจะต้องมีการทำกับข้าวเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็
อ๋อเอาไว้เอาไว้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ลงพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับ ในส่วนของทีมเรือของเราก็
เดี๋ยวลงตรงนี้สิบถุงใช่ไหมริว
ทีมเรือของเราก็ไปพักกันแล้วนะครับเพราะว่าการขับเรือออกไปแจกข้าวข้างนอกเนี่ยมันเหนื่อยมากเราเห็นผมไปกับทีมทีมเรือเนี่ย
เดี๋ยวลงตรงนี้สิบถุงค่ะคุณพี่
ก็จะเห็นพี่ๆแต่ละคนโอ้โหนอกเหนือจากความชำนาญแล้วต้องมีความอดทนด้วยนะครับเพราะเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆเท่าที่เราเห็นเนี่ย โอเคนี่
โว
เปิด
้
รถเทรลเลอร์ออกมานะครับเราได้เห็นข้างในฮะ ข้าวหอมมะลิตราไก่แจ้ชมพูแล้วก็ มีข้าวหอมจัสมินตราไก่แจ้นะครับ นี่ให้ให้เห็นกันเลย
ใช่ อันนี้สิบสิบถุงค่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไว้คันเหลือง
นี่นะฮะด้านในด้านในมีอีก
มีขนมด้วยโอ้ น่ารักจังเลย
ขนมอะไรเอ่ย วีวี
ขนมอะไรอ่ะ มิกอะไรอ่ะ มิกเบรกแตก
มิกเบรกแตกเบรกแตก
โอเคค่ะ ขนมมีกี่กล่องคะเนี่ย
ขนมมีห้ากล่อง
ขนมมีห้ากล่อง โอ
โอเคแล้วก็ข้าว
้ ข้าวเอาสิบถุงค่ะ สิบถุงลงตรงนี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวต้อง พี่ๆของทีมงาน มูลนิธิเพชรเกษมนะฮะก็มาช่วยๆกันยกไปนะครับ ดูนะฮะข้าวตาไก่แจ้ เดี๋ยว ดูตรงๆตรงไหนนี่นี่นี่อ่า ข้าวตราไก่แจ้ ข้าวหอมมะลินะครับ
ใช่ค่ะตรงนี้สิบถุงค่ะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปเทิร์นตรงนู้นค่ะ
แล้วก็มีข้าวหอมจัสมินด้วย ก็ขอบคุณทุกขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่
ใช่เดี๋ยวไป turn ขึ้นรถต่อค่ะ
เอาของเราเอาเอาของมาให้เรา
เดี๋ยวพี่เอาข้าวที่โรงครัวไปกินด้วยนะ มา มากันตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
แต่เนี่ยผมมาถึงแต่เช้าแล้ว
อ๋อแต่ว่าส่งไล่ส่งอ๋อ
อ่า อ๋อ
โอ้ยน่ารักนี่ก็เป็นคุณพี่คุณพี่โชเฟอร์ขับรถนะคะก็หนูฝากอันนี้หน่อยใช่เดี๋ยวเอาไปให้พี่อู๊ด
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้าวตราไก่แจ้มากๆเลยที่ส่งข้าวสารเนาะทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบถุงนะคะถุงละห้ากิโลนะคะมาให้กับทางโรงครัวลุงอุ๊ดอีจันนะคะก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะนำไป บริจาคค่ะให้กับชาวบ้านต่อเพราะว่าชาวบ้านก็ต้องการอาหารแห้งด้วยเนอะเผื่อว่าน้ำลดน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้ทำอาหารแห้งก็คือเขาจะมีข้าวสารเอาไว้หุงเราก็มีขนมขนมอีกห้ากล่องก็เป็นมิกเบรกแตกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรข้างในแต่เขาเขียนว่ามิกเบรกแตกนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า
กี่กระสอบ อ่ายังไม่รู้อะไร
กินข้าวอย่างเดียวมันก็คงจะไม่อร่อยเท่าไหร่อ่ะมันก็ต้องมีขนมร่วมด้วยอ่ะตอนนี้เดี๋ยว
อ่า ไว้สำหรับช่วงเวลาพักผ่อน
พักผ่อนโดยเฉพาะแบบเด็กๆอย่างเงี้ยบางทีเด็กๆเวลาหนูเข้าไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาแล้วบอกพี่มีขนมไหม
อ่า ครับ ใช่
อ่าพอเราได้ยินคำนี้เราก็แบบ
จุกเลย
เออเพราะว่าเด็กมันก็ต้องกินขนมอ่ะเนาะเพราะเด็กมันก็ต้องกินขนมไง
ไม่ได้เตรียมมา เราเป็นเด็กเราตอนเราเป็นเด็กเรายังอยากกินขนมเลย่
ใช อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เขา
นะก็ ดรอปของกัน
drop ของใช่
นี่คือ เรือ
เนี่ยแหละเรือที่ใช้ลงพื้นที่เนี่ยแหละ
ครับ
ของพี่พี่เพชรเกษม เนี่ยพอเสร็จแล้วเขาก็จะมาตากชูชีพกันแบบนี้
อ่า
อ่า
นี่เหมือนเหมือนเราพาชมบรรยากาศโรงครัว
ใช่คือจริงๆถ้าแบบไม่ลงพื้นที่อ่ะก็จะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคือบางคนอาจจะคิดว่า
ครับ ครับ
มันจะขนาดไหนเชียวเออมันก็ขนาดนี้แหละ
อืมไม่ค่อยน้อยคนนักที่จะได้เห็น
เออ เออ
เราก็พากันมาดู
ใช่
นี่ก็เป็น น้องๆทีมงานของมูลนิธิเพชรเกษมนะฮะมา
ใช่
ช่วยกันขนของขนย้าย
จะ ว่าของบริจาคมาเท่าไหร่เนี่ยก็หมดนะ
หมดหมดไม่เหลือจริงๆ
หมดนะหมดหมดหมดไม่เหลือตอนนั้นหนูจำได้ว่าตรงเนี้ยเต็มตู้เลยแต่ตอนนี้ดูดิ
ครับ
ไม่เห็นไหมโล่งแล้ว เพราะว่าเราอะออกไปช่วยชาวบ้านทุกวันใช่น้ำแพ็คเนี่ยชาวบ้านต้องการมากๆเพราะว่า
ทำทุกวันแล้วทำเยอะ ครับ
เออวันก่อนที่หนูเข้าไปอ่ะเขาบอกว่าต้องการน้ำแพ็คเพราะว่าบ้านน้ำท่วมแล้วบางทีเขาแบบต้องล้างหน้าต้องล้างตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันใช้น้ำประปาไม่ได้เนาะ
ใช่แล้วน้ำจะไปใช้น้ำที่มันอยู่
เออ
ที่มันท่วมอ่ะมันก็ไม่ได้อืม
ก็ ก็ก็ไม่ได้อีกมันสกปรกเออ
อีกเรื่องที่สำคัญเลยคือส้วม
เออ
ส้วมกระดาษ
ส้วมอันนี้ส้วมกระดาษ
ส้วมกระดาษคือผมเองอ่ะเคยเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเมื่อตอนปีห้าสี่ ที่บ้านน้ำท่วม
อันนั้นข่าวดังเลยนะปีห้าสี่เนี่ย
ใช่เมื่อตอนปีห้าสี่น้ำที่บ้านผมก็ท่วม
เออ
แล้วเราก็ เข้าส้วมไม่ได้มันดัน
เราทำอ๋อเออเออใช่เพราะว่าน้ำมันดันจากข้างล่างไง
นึกออกไหม ใช่น้ำมันดัน เราก็ต้องใช้ถุงพลาสติก
อืม
ในการ
แล้วแล้วยังไงต่อคือแบบใช้ทำธุระในถุงพลาสติก
ใช่เราเล่าเราเล่าละเอียดไม่ได้
อ๋อโอเค ก็คือ
แต่คือนั่นแหละคือเราต้องเราต้องใช้ถุงพลาสติกในการขับถ่าย
อ่า
พอเรามาเห็นส้วมกระดาษอันเนี้ย โห
ของ เอส ซี จีส่งมาให้ก็รวมทั้งหมดตอนนี้
ทอง เอส ซีจี ส่งมา
เอส ซี จี ส่งส้วมมาทั้งหมดห้าร้อยชุดละ
ห้าร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือครั้งแรกเนี่ยมาสองร้อยแล้วก็แบ่งลงอยุธยาห้าสิบอ่ะก็เหลือตรงนี้ร้อยห้าสิบ
สอง ห้าสิบ ร้อยห้าสิบไปบ้านเทินเรียบร้อย
แล้วเมื่อ อ่ะไปบ้านเธอร้อยห้าสิบเรียบร้อยแล้วก็มาอีกสามร้อยชุด
ครับมาเมื่อวานสามร้อยชุด
อ่ะก็ใช่ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่
ก็เดี๋ยวเราจะวางแผนกันต่อว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน
ใช่อ่ะก็ตรงพื้นที่ศรีสะเกษหรืออุบลถ้าหากว่าต้องการส้วมกระดาษก็บอกมาได้เดี๋ยวเราจะนำไปให้
พอได้ตรงนี้มา ครับ เดี๋ยวเราจะบริหารจัดการแบ่งกันไปเพราะว่าเราจะให้ทั้งหมดไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่า
ใช่ ใช่ใช่ต้องเราต้องแบ่งกันใช่คือกระจายความช่วยเหลือเพื่อให้มันครอบคลุมแล้วก็
เราจะต้องแบ่งไปหลายๆพื้นที่โอเค ครับ
ทั่วถึงเราจะไม่ไปแบบกระจุกกระจุกกระจุกอยู่แค่แบบ บ้านใดบ้านหนึ่งอ่าต้องต้องไปให้ถึงให้กันทั้งหมด
ครับ พอเราได้เห็นส้วมนี้แล้วเราแบบเออทำไมเมื่อปีห้าสี่เราไม่ได้เจออะไรแบบนี้วะ
มันมันใช้งานสะดวกนะตอนแรก
ครับดูแล้วมันสะดวกมากเลย
ต่อให้มันเป็นส้วมกระดาษหนูว่าเคยเพราะว่ามันเราจะต้องแบบเอามาเอาเอาออกมาแล้วก็ดูว่าเขาจะสามารถใช้ได้จริงไหมอ่ะคือเขาจะมีตัวทดลองมาให้อ่ะเราก็เห็นแล้วโอเคมันใช้ได้จริง
ครับ อ่า แล้วใช้ง่ายด้วย
อ่ะใช้ง่ายไม่ยากแล้วก็รับน้ำหนักได้อ่ะอันนี้สำคัญ
ใช้ง่ายด้วย ใช่ ใช่เพราะบางที
รับน้ำหนักได้มันแข็งแรงอยู่
ไปเจอคนตัวใหญ่ๆ
อืม
นั่งแล้วมันอาจจะ หักพังหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่อันนี้เขารับน้ำหนักได้เพราะว่า
อืม ใช
วันที่ไปมอบที่บ้านเธอน่ะเราได้มีการทดลอง
่ อ๋อ
เราได้มีการแกะออกมาแล้วก็ประกอบแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาทดลองดู
แต่อย่านั่งผิดด้านเท่านั้นเอง
ใช่
มันจะมีด้านที่เป็นแบบ
มันมันก็เหมือนส้วมบ้านเราอ่ะเออมันก็ส้วมบ้านเราอ่ะ
เออมันจะรู้ว่าเออมันจะเป็นส้วมอ่ะเหมือนส้วมเขาเรียกว่าอะไรคอห่านอ่าถูกต้อง
ด้านกว้างด้านแคบ อ่าอะไรอย่างนั้น นะฮะนี่
นี่อ่ะข้าวไก่แจ้นะจ๊ะทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบถุงถุงละห้ากิโลกรัมนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลย
น้องๆครับ แล้วมีกระสอบ กระสอบด้วยไหม
กระสอบน่าจะไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่พี่เขาพี่เขาส่งหลายที่
น่าจะไม่เกี่ยวใช่ไหม ครับอ๋อ
อ่าถ้าถ้าของโรงครัวจะเป็นร้อยสี่สิบถุงแบบถุงละห้ากิโลแล้วก็มีขนม
อาจจะปนปนรวมๆกันมา ครับ
อ่ามีขนม
เออระวังเด้อระวังเด้อ
<laughs>
ระวังเด้อ
อ่านั่นนั่น
น่าเห็นไหม ใครมีก้านมะยมไหม
<laughs>
โหโบราณโบราณก้านมะยม
นี่บอกอายุเลยนะ
<laughs>
การมายมเนี่ย อันไหนอันไหนขาดแยกเลยค่ะ
ขาดแยกออกไปเลยครับนั่นแหละครับพี่เร็ว
อ่ะโอเคนี่ก็ข้าวไก่แจ้ก็มาถึงโรงครัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีนักเก็ตนะพี่เล็กกับไก่สดมาช่วยชาวบ้านเหมือนกันก็
ครับ ครับ อืม
เหมือนน่าจะมาเช้ามืดแหละแต่เดี๋ยว อ่าเช็คเวลากันอีกทีนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ครับ
standby คนเพื่อมารอรับของเนอะ
ครับผม
อ่าโอเคก็เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพนี้ดีกว่าให้พี่ๆเขาทำงานกันแล้วก็พรุ่งเดี๋ยวเราไปประเมินทีมกันแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้
อ่าโอเคได้ครับ
ดีไหมพี่เล็ก โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ